วันสำคัญแบบนี้วันที่ทุกคนต่างรอคอยแบบนี้ทำไมไม่มีอะอายอะอายไปไหนทำไมไม่เรียกอะอายมาแปลกมากๆเลยนะคะ พี่น้องนี่แหละแฟนคลับตั้งคำถามขึ้นมากันเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเมื่อวานเนาะวันแม่วันที่ สิบสอง สิงหานะคะ แล้วทีนี้อ่ะทางอาเสือเนาะได้ถ่ายคลิปในช่วงเวลาที่นี่มีบอสดงมิชามินมิลินหรือว่าอามายเนาะได้ไปอ่าไหว้ไหว้ย่าหอยไหว้ย่าแตงประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้ก็เกิดประเด็นขึ้นมาเลยว่า อ้าวอาอายไปไหน อาอายทำไมไม่มาคะทำไมเหตุทำไมแบบว่าอ่าเหตุการณ์สำคัญแบบนี้ทำไมถึงไร้เงาอาอายทำไมถึงไม่เจออาอายแปลกมากนะคะ ว่าซ่านพี่น้องคะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะคิดก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าให้ดูหน่อยว่าอ่าวิอ่าวินาทีหรือว่าอ่ายังไงล่ะ เวลาตรงกันไหมเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องมีเวลาของตัวเองเนาะในเรื่องราวนั้นเดี๋ยวเรานะคะ จะเปิดให้ดูสำหรับช่วงวินาทีที่แบบว่านี่แหละคลิปที่เป็นประเด็นตอนนี้ยังแบบว่ายังงงกันอยู่ว่าเออเดี๋ยวอาไอไปไหนอะไรยังไง เพราะว่าคอมเมนต์กันเยอะเลยทีเดียวค่ะพี่น้องเนี่ยเป็นคลิปนี้เลยช่วงวินาทีนี้ค่ะ ทางครอบครัวนี่แหละพี่น้องค่ะครอบครัวบอลนกเนาะได้ทำการไหว้เนี่ยค่ะอ่า ไหว้ย่าแตงกับย่าลำดวนพี่น้อง
ว่าแต่สองคนนี้อยู่ ซอยกันซอยลุงซอยครอบครัว
อืม นี่แหละย่าแตงย่าหอยย่าลำดวนเนาะพี่น้องเนาะอือหือแล้วทีนี้นะคะ จะมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังกันนะคะ ที่เป็นประเด็นกันตอนนี้เป็นประเด็นกันเยอะมากเลยสำหรับเมื่อคืนนั่นเองค่ะ ประเด็นเนี่ยบางคนบอกว่าวันสำคัญไม่เคยเห็นอาอายมาร่วมในครอบครัวเสียงวิหคเลย ไหนจะวันเกิดย่าแตงก็ไม่มีใครบอกว่าอาย ไหนจะวันเกิดไหนจะวันแม่อีกอ่าช่วงนี้แปลกมากนะคะวสันพี่น้องคะเนี่ยบางคนบอกว่าไม่เห็นพี่อาอายค่ะอาอายไปไหนไม่โอเคเลยนะทำไมมีกันแค่นี้ทำไมไม่เรียกอาอายสกุณาพรมาอ่าพี่น้องเยอะแยะมากมายพุ่นนะ ขาดอาอายอีหลาหน่อยไปใส่นอวสันอือหือ เพื่อนอาจจะแบบว่ายังไม่เห็นในคลิปก่อนนั้นหรือเปล่า ช่วงที่น้องได้เอาลงเนาะทางทีมงานได้เอาลงได้ถ่ายกันอ่ะไม่เห็นอาอายเลยค่ะ ขาดอาอาย แล้วก็ทางน้องสาวของบอสนะคะได้ออกมาคอมเมนต์เลยค่ะ บอกว่าคนที่ถามหาน้องตามนี้นะคะ น้องเข้าไปในเมืองกับครอบครัวของน้องค่ะ น้องก็ต้องมีเวลาของน้องบ้างนะคะ เข้าใจตามนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะอ่าเพิ่นทักไปประมาณสองทุ่มเนาะบอกว่าเนี่ยน้องอายอยู่ไหนคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะไหว้นั่นแหละก็เลยทักไปถามว่าเออน้องอายอยู่ไหนอ่าน้องบอกว่าน้องอยู่ในเมืองค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่ได้ลืมที่จะส่วน ไม่ได้ลืมที่จะไม่ชวนแค่น้องอยู่ในเมือง ถ้าเกิดจะรอน้องกลับมาอ่าพี่น้องคะสองทุ่มแล้ว ถ้าเกิดจะรอน้องกลับมาคงจะสี่สามสี่ทุ่มน้องมันอาจจะดึกไป นี่แหละ ง่ายๆง่ายๆเลยเนาะสำหรับใครที่สงสัยในเรื่องราวนี้นั่นเองน่ะแล้วทีนี้นะคะพี่น้องคะเนี่ยแฟนคลับแต่ละคนบาง Fc ก็บอกว่าเนี่ยค่ะอย่าเพิ่งมามากอย่าเพิ่งดราม่ากันนะคะมาดูในคลิปนี้ก่อนค่ะอีกคลิปหนึ่งช่วงวินาทีที่น้องอายนะคะไปไหว้เนี่ยค่ะน้องอายไปไหนคะอ่าไหนคะค่ะพี่อายไม่เรียนอีกแล้วจ้าเห็นสำคัญแบบนี้ไม่เห็นน้องอายเด้อทำไมไม่เรียกน้องมาด้วยล่ะคะเห็นว่าลูกรักแต่พอแบบนี้ไม่เห็นน้องเลยวันนั้นวันเกิดย่าแตงก็ไม่เห็นน้องอายอยู่ด้วยหรืออยู่คนละบ้านคะว่าซานพี่น้องคะโอ้ยเยอะแยะมากมายเวลาสำคัญแบบนี้อาอายไปไหนนอเดี๋ยวเรานะคะพี่น้องคะจะเปิดคลิป ช่วงวินาทีที่อายสุวรรณพรกลับมาแล้วก็ได้มาไหว้นั่นเองเดี๋ยวเราจะให้ดูกันก็คือแบบว่าอบอุ่นกันทีเดียวแล้วก็แม่ๆคนไหนที่ไม่ได้ดูก็สามารถมาดูได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้เลย
ย่าจะถามหาอยู่
อ่า
อ่า คุณน้องก็ได้
ตายโล่งดังเลย
อืมนี่ดาเป็นคนหูผู้ดีเด้อลูกเด้อ เป็นคนน่ารักน้อง
ไหน
โอ้ย อ่าเป็นคนน่ารักน่าเอ็นดู มีแฟนเพลงแฟนคลับหลายๆมีแม่ๆหลาย
หักคือเก่านั่นล่ะบ่มาหายาจักเทีย
น้อง น้องน้องอาจจะมาดึกหน่อยเพราะว่าน้องไปยังก่อน
มึงแนมทางอยู่เหมือน
เพราะว่าน้องไปอะไรนะ
อ่า
น้องไปในเมียงไปซื้อของขวัญให้ย่า
ๆโอ้น้องไปในเมียง
น้องไปในเมียงมามาชวนง่าเลย
ย่าถามหาอยู่ ว่านี่ลาไปใส่ว่าสิย่า
เจ้าค่ะ
แม่แม่อย่าเพิ่งดราม่านะคะยีหลามาตลอด
เอ อ
เออ
มาช้าแต่
มาจ้า
แม่แม่หน่อย
มานะ
อีหลามาจ้าอีหลาก็มา
ลูก
นี่แหละมาสานิดนึงตะวันกับมาก็
คือเก่าหั่นล่ะ ยาบ่ได้เป็นหยังดอกอีหลามาคู่มื้อหั่นล่ะ
มาช้าแต่มานะคะ
ยาก็ฮักคู่มื้อล่ะ
อ่า เวลาอาจจะว่าตรงกันเนาะแต่ละคนก็ได้
จ้า
เพิ่นก็ถามหาอีหล่ะ
ว่าต้องมา
ไม่ได้ฮักแต่วันแม่ล่ะฮักคู่มื้อ
ไอ้เรานี่มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่
ได้รูปบัดเนี่ย
ใครเอาลูกมา ไอ้ลามานั่งนั่งน้อง
เอา พี่ไอเอาโทรศัพท์พี่ไอไทยก็มาอ่านให้หน่อย เอา
เจอสวย
เอาฟิลเตอร์ด้วย
ว่า
เอาอันโทรศัพท์ยามมันคือว่ามีไฟ
สวยไหมสวย
ฟิลเตอร์วะ
มือแล้วอันไหน
นั่นไทย หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเด้อจะฝืนเด้อหนึ่งไว้สักก่อน ยื่นมาเมื่อไหร่ลูก
มา
หนึ่งมิลลี่มังกังลูกหนึ่งสองสาม
ไม่สอง
เอาเอาของไม่แตกเอายาแตกก็นะ
หายไปไหนหรือเปล่า
มีที่ทันนะมา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก แล้วน้องแล้วน้องบอกเลยว่า อย่าดราม่ากันนะคะแม่แม่ๆเนาะมาช้าแต่มาจริงค่ะอย่าดราม่ากัน เพราะว่าหนูก็มีเวลาของหนูหน่อยนิดนึงนะคะ ในการที่จะไปไหนมาไหนถ้าอาจจะรอกันอาจจะแบบอาจจะช้าอาจจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้นี่แหละทำอะไรทำไปก่อนก็คือทำไปนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้แฟนคลับแต่ละคนโอ้โห มาคอมเมนต์แสดงความ ยินดีแสดงความใจว่าโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะอาสุนพรน่ารักมากเป็นเด็กดีตลอดไปนะคะลูกเนี่ยค่ะ ครอบครัวน่ารักอบอุ่นจริง ๆ ทั้งสองยาและหลานเนี่ยค่ะ อบอุ่นมากหนูน่ารักที่สุดเลยค่ะลูกพ่อจาเป็นภาพที่อบอุ่นใจมากแฟนคลับร้อยทั้งร้อยพี่น้องคะบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักมาก เป็นภาพที่อบอุ่นใจมากสำหรับคลิปคลิปนี้นั่นเองเนาะโอ้โหน่ารักจริง ๆ ค่ะ มาช้าแต่มานะวะซานยายาเพิ่นรักและเอ็นดูอีหลาบักหลายค่ะ จริงค่ะพี่น้องคะทางเสียงหกบุคลากรเกือบทุกคน มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนรักคนเมตตาน้องอาสุรพร พี่น้องวาบอไม่ว่าจะอะไรก็ตามอ่ะเพื่อนแบบเออรักเหมือนดูมันรันแท้ขนาดมาอยู่เพียงไม่ถึงปีด้วยซ้ำยังตกรักขนาดนี้แล้ว นั่นเอง พี่น้องง่าย ๆเลยเนี่ยขนาดแฟนคลับอย่างเราก็คือแบบโอ้โห ชอบตกหลุมรักในทุกๆวันเนี่ยได้ดูรูปน้องแล้วมีความสุขอะไรทำนองนี้นั่นเองนะคะ พี่น้องคะเนี่ย ตัวจริงน้องน่ารักมากเลยค่ะ มีแต่คนรักคนเมตตานะคะไอสุนพรคุณอะเยอะมาก แม่ขอให้ปีนี้หนูหนูน่ารักตลอดไปนะคะ ลูกน่ารักมากเลยค่ะ อือหือยากับหลานน่ารักค่ะ เห็นรูปภาพนี้แล้วมีความสุขใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ โอ้โห รู้สึกว่าอาไอสุนพรนี้ทำให้ทุกคนที่เป็น Fc ต่างยิ้มตามแบบว่า อ่าตกหลุมรักอีหลาไปตามๆกันเลย เพียงแค่คลิปคลิปเดียวคือแฟนคลับก็คือแล้วน้องพลอยบอกว่าโอ้โหชอบมาก ตกหลุมรักมากรักเด็กคนนี้อย่างมากมาย นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีข่าวข่าวเรื่องราวเพียงนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกับข่าวอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ